สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีที่รับชมนะครับ มาดูความห้าวของน้องจ่อยนะครับ วันนี้ พี่ชายไม่อยู่ครับพี่ชาย ไปทำธุระที่ไหน ไม่ทราบครับ แต่ไม่อยู่ครับ เลยให้พ่ออยู่ วันนี้พ่อก็ พักผ่อนครับ ผมก็เลยได้มา ดูแล แม่สาวน้องจ่อยครับ โอ้ดูน้องจ่อยครับ
เก่งจัง หนูดู
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผม จะทำความสะอาด ทำความสะอาดเก็บที่กับทำความสะอาดดูน้องจ่อยทำ จอย มา
ทำไมครับ ทำไมคะเห็นไหมเอาบัตรจอยมันทำเยอะมากเห็นไหม ทุกคนคะ เอาบัตรจอยมันดื้อจริงๆนะเห็นไหมมันยังเรื่องอันนั้นอีก แล้วทีนี้ ก็ต้องเตะขาหลังด้วยนะน้องจ่อยอะ ทุกคนคะ ไอ้น้องจ่อยมันชอบเตะขาหลังจริงๆนะจะบอกให้ จริง แต่มันเก่ง ไม่ใช่ต่อสู้กับคนนั้นนะคนกำลังกุกนั่น คนนั้น ค่ะ นะ ขอหลัง ขาหลังอีก ไอ้เนี้ยถ้าคนนี้มันไม่ชอบ สวัสดีค่ะ ตรงนี้ เห็นไหม มันโกยดักแล้ว เห็นไหมพ่อหนูกำลังจุดไป นะคะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้อาบาจอยมันเล่นเยอะที่ห้าเต็มมากเลย นี่มันยังน่าตีโอ๊ยมันน่าคิดตีก้อนอีก อย่ามาตีนะอาบาจอย วุ้งหลายเหรอวุ้งหลาย ว้า ว้า อาบาจอย
จอย
ดูนะมันจะเกะขาหลัง มันเตะขาหลังจริงนะจะบอกให้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ จอยจอยเลยนี่จอยเลย ลบลบลบถอยไปนะ
มันเป็นอะไรอะพ่อ
ห้าวนะความห้าวของน้องจอย เดี๋ยวก็โดนไม้เรียวหรอก
เจ้านา
จะห้าวอะไรนักหนาจอย
อย่าเพิ่งนะมันจะเตะขาหลังแล้วมันจะเตะขาหลังจริงนะจะบอกให้ ทุกคนไม่จะเตะขาหลังจริงนะจะบอกให้อ่ะ
น้องน้องน้องพูดเพราะๆ
เอาน้องจอยอ่ะ
พูดต้องครับน้อง
น้องจอยใช่ไหม
ใช่จอย
จอย มันนั่นไงมันเตะขาหลังแล้ว เห็นไหมเตะขาหลังมันทั้งม้วนเลย
อย่าห้าวมากน้องจอยพูดเพราะๆพูดน้อง
เห็นไหมน้องจอยกำลังเตะขาหลัง ดูดิ
ห้าวมากครับน้อง
พ่อทำไมไม่เห็นหน้าเขาทำไม FC ไม่เห็นหน้าเลย
ดู
พ่อคะ
โอ้ย
ฮะ
ครับ
แต่ว่าพ่อถ่ายคลิปให้ FC ดู FC เขา ซื้อของมาให้เหรอ
อ่ะ
ขออยู่ด้วย
เรือ ดื้อขนาดเลย อะไรขาลังเนี่ยดูไม่เยอะหรอก เด้
มาดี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 
ถอยถอย
นักชานักชานักชานักนักชานักชานักชานัก
เออ หลบเลยจอย
อะไรเลยเข้าไปยุ่งคนหนึ่งอะไรไปเดินหน้าคำแพง นักชานัก นักชานัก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  นักนักนักใช่ ดูพ่อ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 
เดี๋ยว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 
อย่าเก่งเหรออ่ะน้องจอ
เก่งอะไรจอย
ย เก่งที่ไหนไม่เก่งเลยนั่นนั่นนั่น เกลือไปแล้ว ลงพ่อ
ครับ
น้องจอยเขาดู พ่อน้องจอยเขาดงเสาไปกี่รอบแล้วเนี่ยไม่รู้เลย ดูดีกินก้อยตัวเองดี ว่าอยู่ข้างหลัง
ครับสวัสดีครับ ดู
เห็นไหม เพราะเราว่าเรา
พิษส่งน้องจอยครับ กีน้องสาวครับเอ้ยน้องสาว ลูกสาวครับลูกสาว ลูกสาวไม่รู้พูดผิดหรือพูดถูกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลูกสาวครับ ลูกสาวควานเขียวครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ ทำไม
ดูเพื่อ เป็น นะฮะเอาดูน้องจอย ชมเพื่อ ดู เพื่อการศึกษาได้นะครับ ลูกช้างครับ นี่ควานไม่อยู่ครับ
ไม่
พี่ชายไม่อยู่
ทางเรื่องอย่าให้คนอื่น
พี่ชายไม่อยู่ก็เลยพอดีก็เลยมาทำความสะอาดครับ ให้กินน้ำกินแล้วครับเมื่อกี้ น้องจอยดูความห้าวของเขาครับ
เขาว่าพ่อ
เด็กก็คือเด็กอย่างว่าครับ
พ่อคะ
ครับผม
น้องจอยเขาหัวนอนเหรอคะ
น้องจอยห้าวครับ เด็กก็คือเด็กครับ ดูดูดู
น้องจอย
ลูกสาวครับ ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวควานเขียวครับ ดูน้องจอยโยนใส่ ดูเพื่อการศึกษานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลูกช้างเด็กก็คือเด็กนะครับ ที่เล่นมากครับ น้องจอยครับ โชว์แล้วครับ โชว์แล้วครับ เด็กก็คือเด็กนะครับ
ว่าน้อง ว่าน้องมันก็เลยทำแบบนั้น
น้องจอยเล่นมั่วเลย
อ๋อน้องจอยเขาคันเหรอ
น้องจอยเขาคัน
นี่นายกวางคันของช้าง
น้องจอยคัน
เร็วๆเฮ้ยพี่ไปมาอีกพ่อคะ
ความดื้อของน้องจอย ครับ
เมื่อไรที่พ่อไปหาแม่หน่อย
เดี๋ยวให้พาไปเล่นกับโมเม
เอา
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
นั่งลง
1ไลค์1กำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
พ่อทำไมน้องจอเขาไปทำแม่ชาแบบนั้น
เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับช่องโมเมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ